น้ำมันมันเป็นต้นทุนหลักของรถสองแถวตอนนี้ค่าน้ามันมันถูกลงพอต้นทุนมันต่ํากําไรมันก็เลยมากขึ้นก็ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะอยู่นะก็เหลือเงินเก็บมากขึ้นอีกหน่อยก็ขอบคุณนายกนะครับที่ช่วยลดค่าน้ำมันให้ผมว่านายกเขาแก้ปัญหาเร็ว3เดือนทําอะไรตั้งหลายอย่าง ค่าแก๊สค่าน้ํามันเนี่ยมันเป็นต้นทุนหลักเลยนะคนขายของกินจะรู้ว่าค่าแก๊สมันถูกลงเยอะเดือนเดือนหนึ่งก็ประหยัดหลายพันอยู่กาไรก็เยอะขึ้นขายของชัมม่มอ่ะกําไรมันได้น้อยขวดละบาท2บาทพอค่าไฟมันลดอะ่ะมันก็พอช่วยได้ค่ะประหยัดค่าเดินทางได้เยอะเลยค่ะปกติหนูอ่ะขับรถแล้วก็ค่าน้ํามันเดือนหนึ่งอ่ะหลายพันหนูว่ามีอีกหลายคนนะคะที่จะตัดสินใจแบบหนู จริงพี่อันนี้คือหนูได้ประโยชน์ที่สุดแล้วก็คือเลิกขับรถไปทํางานเลยตั้งแต่สายสีแดงมัน20บาทตลอดสายอะ่ะผมเรียนสายเทคครับก็อยากทํางานกับบริษัทต่างชาติแบบใหญ่ๆดังๆเลยพี่พวก Microsoft แล้วก็ Google อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เห็นว่ารัฐบาลจะเอาบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยทีนี้ก็เข้าทางเลยครับเพราะยังไงเขาก็ต้องจ้างพนักงานในไทยอยู่แล้วครับถ้านําบริษัทเทคใหญ่ๆเข้ามาพี่ผมมองว่ามันก็เหมาะกับสายงานอาชีพผมนะแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศด้วย ผม,มอยากให้มาเปิดแถวๆนี้เลยแถวใจกลางเมืองเลยเพราะเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นไงมีพนักงานโรงงานร้านค้าจะได้ขายดีขึ้นพนักงานกินว๋วยเตี๋ยวเป็ดผมก็ได้ขายได้วันหนึ่งได้ไม่เยอะหรอกประมาณ2 0 0ชามก็พอเมื่อก่อนเดือดราบมากค่ะเหมือนทำนาเช่นนี้อย่างเดียวแหละหลมีคนมาบอกป้าว่านายกจะพักนี่ให้ป้า3ปีป้าดีใจมากป้าจะได้เอาเงินไปหมุนมีเงินใช้นี่ใช้สินจริงๆไม่มีใครอยากเป็นนี่หรอก แต่มันไม่มีทางเลือกเหมือนเห็นมีนโยบายรัฐบาลเขาจะช่วยแก้หนี้นอกระบบให้น,นะก็มีความหวังว่าจะหมดหนี้เร็วขึ้นหนี้นอกระบบก,ก็ดอกแพงมากเลยนะคะกําไรหักแล้วอ่ะวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยจ่ายหนี้นอกระบบก,ก็หมดแล้วค่ะแก้หนี้นอกระบบดีสิใครจะไม่ชอบล่ะคะถ้ารัฐบาลเขามาช่วยไก่เกี่ยนหนี้ตรงนี้พี่จะได้พ้นจากหนี้ตรงนี้สักทีค่ะก็ขอบคุณนายกนะคะที่ออกนยโยบายดีๆโครงการของรัฐบาลที่ให้หนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมครับผมว่าจะอาไปซื้อ แคมเพิร์และก็ซื้อนมให้ลูกโอ้ห oh, oh, สำหรับผมมันเยอะนะครับ oh. เพราะว่าผมหาเช้ากินค oh. ่ำบางคนก็คิดว่าอาจจะไม่มากสำหรับเขานะครับสำหรับคนมีลูกอ่ะมันคิดว่ามันเยอะนะตั้งใจจะซื้อขนมห่อหอมาขายหน้าบ้านค่ะและเพื่อของแห้งมามา่มาปลากระป๋องนะคะบ้านป้าอยู่ใกล้โรงเรียนแบบเด็กๆผ่านเยอะได้กำไรป้าก็จะเอาไปหมุนใช้นะลูกหนูคิดว่าหนูกับแฟนก็น่าจะเข้าเงื่อนไขนะคะ ก็ว่าจะเอาเงินที่ได้มารวมกับเงินเก็บที่มีอยู่นิดหน่อยแล้วเอามาเปิดร้านขายของชำก็คิดว่าช่วยกันสองคนก็น่าจะสร้างอาชีพได้อยู่ค่ะขอบคุณนายกนะคะที่เข้าใจคนหาเช้ากินคําก็ติดตามอยู่นะคะก็อยากให้ช่วยเหลือประชาชนได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะเป็นกำลังใจค่ะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกนะครับในสิ่งต่างๆที่ท่านนายกพยายามที่จะทำให้กับประชาชนแต่สุดท้ายประชาชนทุกคนก็ได้รับประโยชน์ อยากให้ท่านรักษาสุขภาพนะครับอยากให้ท่านมีเวลาพักผ่อนนะครับขอให้ท่านทำงานเพื่อประเทศชาติต่ตอไปครับ